ขอตั้งแต่ A รอบหนึ่ง
โอ้ยไม่ได้นับไปแล้ว
นักเรียน นักเรียนจะได้จำได้ไง
โอ้ย
เอา
โอ้ย A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y 10.
อ๋อ โอเค แล้วต้องเลขด้วยไหมต้องผลไม้ไหม
เดี๋ยวนับเลขก่อน
โอเค
ค่อยตามผลไม้
นับเลขหนึ่งนู้นน่ะ1 ถึง 100อ่ะ
โอ้ยนับไปแล้วต้องนับได้เอง
โอ้ยคุณครูดุจังอ่ะก็ครูนักเรียนไม่ทันฟังเลย ไหนขอ1 ถึง 100อีกรอบได้ไหมนักเรียนจะได้ตั้งใจฟังหรอก
ไม่ได้
ได
ต้องฟัง้นี้ก่อนเลย
อ่า ครูดุจัง
ครูไม่ดูหรอกจ้ะ
อือหือ
วันนี้ครูใจดี
อ๋อโอเค
นี่เลขอะไร
เอา นักเรียนไม่รู้หรอก ท่องให้ฟังก่อนสิ
โอเคถ้างั้นครูต้องตอบให้นะ
เอา อ่า
ดีมากไม่ดื้อแล้ว
เอา เออ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเค
แค่นี้เอง
อ๋อเอา
ก็ต้องฟัง
ต้อง1 ถึง 100แล้ว1 ถึง 100ที่ฟ้า
1 ถึง 100ก็แล้วไง
ก็อีกรอบได้ไหมอ่ะเด็กนักเรียนมากันเต็มเลยต้องฟังอีกรอบหนึ่งคุณครูท่องอีกรอบให้ฟังหน่อย
แต่ว่าเด็กไม่มามีแต่หนึ่งคนอาจจะไป
เออไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเด็กเดี๋ยวก็เด็กก็มาเอาเดี๋ยวเรียกให้นับก่อน
เดี๋ยว วันนี้เด็กมาสายจังเลย
เออเอาเอาโอ้โห อือหือ เอาคุณครู เริ่ม
นี่เด็กนักเรียน
ครับ
กลับหลังไปฉี่นี้ เธอฉี่ยัง
สี่แล้วครับ
ดีมาก
โอเคเอา
อันนี้เลข1อันนี้เลข2นี่เลข3นี่เลข4นี่เลข5นี่เลข6นี่เลข7นี่เลข8นี่เลข9นี่เลข10
โอเคท่องไปเลย11ไปเลย
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 4
ช้าๆเซ่34
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 20 29 30ต้องฟังครูนะเด็กๆ
อ่า30แล้ว
31
31
31 32 33 34 35 36 37 38 39
อะไรต่อ
40
อ๋อ41
41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 53 54 55 56 56 57 58
59ชี้ไปไหนอะ59เลขข้างล่างเนี่ย อีกบรรทัดหนึ่ง59แล้วอะไร
49
นู่น
50
60ข้างล่างนี่ เลข6อยู่ไหน
ไม่ใช่ต้องอันนี้ก่อน
ก็เองนับไปแล้วไง
เอาก็นับอีกไง
อ่า
50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 71 82 83 84 85 86 87 88 89 90 9
เก้าอะไร เก้ากับหนึ่งอ่านว่าอะไร
9กับ 1
อ่านว่าอะไร90อะไร
91
เออ
92 93 94 95 96 97 98 99 100
โอ้โหคุณครูเก่งจัง อือหือ
แล้วก็ ABC ก็นับไปแล้วนะ
โอเคแล้วภาษาไทยอ่ะทบทวนภาษาไทยหน่อยไหม มา
เออภาษาไทยก็มีนะ
อ้าวคุณครูไปยืนตรงนู้นแล้วอัดท่องภาษาไทยให้หน่อย อ้าว
นี่ตัวอะไร
เอาคุณครูท่องให้นักเรียนฟังหน่อย
ตัวภาษาอังกฤษรู้ไหม
ภาษาอังกฤษท่องมาแล้วไง
เอาก็ต้องอันนี้กอไก่
อ้าวกอไก่อ้าว
กอไก่
ทำดีๆดิ คุณครูมายืนดีๆอ้าว
ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน ขอละคังงองู
อ้าว
ขอละคังงองูจอจาน ยอจิชอช้างซอโซ่ชอกระเชยอหญิง ยอหญิง
เอาหญิงแล้วอะไร ตอชดา
ยอชดา จอมเต่าถอฐาน ทำพุทโธ ทอพุทเต้า นอนเนนดอเด็ก ทอเต่าถอถุง ทอทหารทอทง นอนหนูบอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ซอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ รอลิง วอแหวนสอศาลา สอฤาษี สอเสือ ยอหีบ ทอจุฬา พออ่างฮอนฮูก
เก่งมาก อะไรต่อ เลขไทยอ่ะ
หนึ่งไทยสองไทยสามไทยหนึ่ง สี่ไทย ห้าไทยหกไทย เจ็ดไทยแปดไทยเก้าไทย10ไทย
โอ้ very good ครูเก่งจังเลยเหรอ
อันนี้สีแดงนี่สีเหลืองนี่สีชมพูนี่สีส้มนี่สีเขียวนี่สีฟ้านี่สีน้ำเงิน
อ๋อ ขอสีเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม อ๋อ เนี่ยสีแดงภาษาอังกฤษว่าอะไร
แว่ก็คือสีแดง
อ๋อแล้วสีเหลืองอ่ะ
ก็สีเหลือง
ภาษาอังกฤษว่า
yellow ก็คือสีเหลือง
อ๋อแล้วสีชมพูอ่ะ
ก็ pink
อ๋
pink ก็คือสีชมพู
อ สีส้มอ่ะ
ก็คือสีส้มแล้วก็สีเขียวก็คือสี
สีส้มภาษาอังกฤษว่าอะไร
orange
สีเขียวอ่ะ
พ่อ ตอนที่ฮาเลเลิกเรียนอ่ะ ตอนนั้นนะที่ฮาเลใส่ชุดนักเรียนแล้ว ตอนเลิกเรียนอ่ะแล้ว ก็มาบ้านยายแล้วยาย แล้วแม่ก็โทรหายายจิยายจิมีรถบังคับแล้วก็ รถบังคับแล้วก็มีของเล่น มีที่ขายมีของเล่นเยอะมากเลยอ่ะเอา
อ๋อ
ฮาเลอยากเอารถบังคับไปได้ไหม
ได้
แต่ว่าต้องซื้อถ่านอันใหญ่ก้อนใหญ่เหรอต้องใส่ในเน็ต
โอเค ได้ very good ไปพักได้ไป
โอ้ยวัน
วันนี้พอแค่นี้พักแล้ว ทำการบ้านเรียบร้อยแล้ว bye bye ก่อน bye bye
บายบาย
bye.